ในเลคเชอร์ก่อนๆที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง image classification ใช่ไหมครับซึ่งเป็นเขาเรียกเป็น one to one คือรับ input เข้ามา 1 อัน output ออกไป 1 อัน ในที่นี้เรารับ image เข้ามาเป็นตรงสีแดงๆตรงนี้ เราก็จะเอาไปผ่านโมเดลเพื่อทำ feature extraction เราอาจจะใช้ CNN เป็น feature extractor ก็ได้ หรือว่าถ้าเรามีเหมือนกับมี feature ที่เราคิดขึ้นมาเอง แล้วก็เอามาใช้ได้ พอเราทำ feature ได้ปุ๊บเราก็เอาไปผ่าน classifier ก็มาดูว่ามันตอบเป็นอะไร เราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็น label เป็นเฉลย เป็น prediction อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราดูตรงไหนอยู่ แต่มีโมเดลหลายประเภทที่มีโจทย์อีกหลายหลายประเภทที่เราต้องทำอย่างเช่น many many to many ตัวอย่างเช่นเรารับวิดีโอเข้ามา แต่ละวิดีโอมันก็จะมีเฟรมของมัน แล้วเกิดเราอยากจะทำ frame by frame classification ก็คืออยากจะทุกๆเฟรมในวิดีโอเนี่ยเราจะ classify มันว่าอยู่คลาสอะไร ในที่นี้เราก็สิ่งที่เราอาจจะทำได้คือว่าเราก็รับ input เข้ามาแต่ละเฟรมใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเฟรมแรกเฟรมที่2เฟรมที่3เราเอาแต่ละเฟรมไปวิ่งผ่าน CNN แล้วก็ให้ CNN ตอบมาว่าเป็นคลาสอะไร เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมกับเฟรมที่ 2 เอาไปผ่าน CNN แล้วก็ให้ CNN ตอบ ก็ทำซ้ำๆไปเรื่อยจนครบทุกเฟรมในวิดีโอ เราก็จะได้คำตอบออกมา แต่จริงๆแล้วถ้าเราลองดูดีๆวิดีโอมันมีหลายเฟรม แต่แต่ละเฟรมเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกัน มันอาจจะมี information ที่แชร์กัน มีความคล้ายคลึงกันในหลายเฟรม จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถให้ฟีเจอร์หรือ Input แต่ละเฟรมเนี่ยมันสามารถมาคุยกันได้ ส่งข้อมูลหากันได้ แล้วเราค่อยทำการ classify อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่เป็นหลักของ recurrent neural network ครับ เมื่อกี้ผมก็ยกตัวอย่าง one to one ไปแล้ว many to many ไปแล้ว ก็จะมีโจทย์ประเภท one to many ก็คือรับ input มา 1 อัน แล้วก็ส่ง output ออกไปมากกว่า 1 อย่างเช่นโจทย์ที่เรียกว่า image captioning เราใส่รูปภาพเข้าไปด้านล่าง เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะ output ออกมาก็คือเป็น caption ของรูปนั้น ก็จะเป็นคำเป็นประโยคออกมา many to one ก็คืออาจจะรับ input มาจำนวนหนึ่งหลาย ๆ input แต่ output ออกไปแค่อย่างเดียว ก็เช่น video classification ที่เรารอให้โมเดลเห็นวิดีโอทั้งอันก่อน แล้วเราก็ถามโมเดลว่าอันเนี้ยเป็นคลาสอะไร เราจะไม่ได้ดูทีละเฟรม ไม่ได้จะตอบให้คำตอบทีละเฟรมแล้วแต่จะให้คำตอบเดียวตอนจบเลย หรือ many to many ก็มี 2 แบบ ด้านขวามือก็คือตัวที่ผมเพิ่งพูดไปใช่ไหมครับ เป็น frame by frame video classification ก็ได้ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น machine translation ก็อาจจะเป็นการแปลภาษาจากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่ง input ด้านล่างก็จะใส่ภาษาที่เราต้องการจะเป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น เช่นแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเราก็จะใส่ภาษาอังกฤษเป็นข้างล่าง แล้วก็ด้านบนก็จะให้โมเดลหลังจากเห็น input ด้านล่างครบแล้วเนี่ยก็ค่อย output ออกมา ภาพนี้เป็นภาพของ recurrent neural network ครับหน้าตาก็จะซ้ายมือกับขวามือเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันแหละแค่เขียนกันคนละแบบ ด้านขวามือเขาจะเรียกว่าเป็น unroll version ของด้านซ้ายมือ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็เขียนเป็นสมการได้แบบนี้ ถ้าเราสังเกตดูในรูปเราจะเห็นว่า input ก็จะมีเป็นตัว x พวกนี้ครับ ตัวสีฟ้าเนี่ยวิ่งเข้ามา ในที่นี้เรามีตัวอย่าง input อยู่ t บวก1ตัว พอโมเดลรับ input เข้ามาโมเดลก็จะมีฟังก์ชัน a แล้วก็คำนวณ h0 ออกมา ใน step ต่อมา อันนี้เราจะเรียกว่า time step นะครับ time step แรก time step ที่ 2 ไปเรื่อยๆ time step ต่อมาโมเดลก็จะคำนวณ h1 แต่ h1 เนี่ยก็จะเกิดจากการเอา h0 กับ x1 มาผ่านฟังก์ชัน a ก็จะเห็นหน้าตาเป็นสมการแบบนี้ หรือถ้าเขียนแบบ general หน่อยก็จะได้เป็น ht หรือที่เขาเรียกว่าเป็น state ตัวใหม่ ก็จะเท่ากับเอา state ตัวเก่า แล้วก็เอา input มาไปผ่านฟังก์ชัน a แล้ว state มันก็อาจจะมองว่ามันเหมือนเป็น summary ของสมมุติว่า state ตัวที่ t อย่างเงี้ย มันก็เคยเห็นข้อมูลด้านหน้ามาหมดแล้ว ก็ในมุมหนึ่งอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่เก็บข้อมูลที่สำคัญของ input ก่อนหน้ามันทั้งหมด รวมถึง input ปัจจุบันด้วย เพราะว่ามันถูกคำนวณโดยใช้ xt ด้วยเหมือนกันครับสำหรับวันนี้เนื้อหามันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็จะมีสมการเยอะ ผมคิดว่า goal ของเราวันนี้คือถ้าเข้าใจสมการได้ด้วยก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าตามสมการไม่ทันจริง ๆ เราจะสนใจเรื่องรูปภาพเป็นหลัก แล้วจากรูปภาพตรงนี้ถ้าเราเข้าใจว่า Signal มันวิ่งจากไหนไปไหน Input Output คืออะไร พอเราไปอ่าน paper พวกนี้มันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะ เพราะว่าบาง paper เขาจะให้แต่สมการอย่างเดียวเลย แล้วถ้าเราไม่ถนัดการดูสมการ มันก็จะเข้าใจยากครับ ก็ถ้าเรามาดูว่า RNN เวอร์ชันมาตรฐานเลยเนี่ย ฟังก์ชัน A เขา define เป็น hyperbolic tangent และข้างในก็มีหน้าตาแบบนี้ครับ ก็คือรับ input เป็น xt เข้ามา เอามาคูณกับ weight matrix wx แล้วก็บวกกับ hidden state หรือ o state นะครับ คูณกับ weight matrix แล้วก็พอมาบวกกันก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งตัว แล้วเวกเตอร์ตัวนั้นอ่ะก็จะไปผ่าน hyperbolic tangent ซึ่งเป็น activation function ตัวหนึ่งอันนี้ก็เขาก็เขียนตรงนี้เป็น wh กับ wx จะเห็นว่าไม่มีตัว t ปนอยู่เลย ก็แสดงว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ time step ไหน เราก็จะใช้ตัว weight ตัวเดิมนะครับแชร์ weight กันกับทุกๆ ฟังก์ชันในนี้ ถ้าเกิดเราลองมาแทนค่า t ดู t เท่ากับ0 update equation เป็นยังไง t เท่ากับ1 t เท่ากับ2 ถ้า t เท่ากับ0เนี่ย มี อันหนึงที่เขากำหนดเอาไว้ก็คือว่าถ้า h มัน h -1เนี่ยเขาก็จะ assume มันเป็น0ไป ก็จะเห็นว่าสมการก็จะเหลือเป็น tan hyperbolic tangent แล้วก็ wx คูณ x 0เฉยๆ ดูจากรูปนี้ก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรวิ่งเข้ามา เพราะฉะนั้น input ก็จะขึ้นอยู่กับ x 0อย่างเดียว แต่พอมา time step ที่ 1 เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมี h 1เท่ากับ hyperbolic tangent w h คูณ h 0บวก w x คูณ x 1ถ้าดูจากรูปก็จะเห็นว่าเป็น x 1วิ่งเข้าไป h 0วิ่งเข้าไป ก็ผ่าน weight matrix บวกกันผ่าน tan h แล้วก็ในลักษณะเดียวกันก็ สามารถทำไปเรื่อยๆครับไล่จาก t เท่ากับ0เท่ากับ1เท่ากับ2เท่ากับ3ไปเรื่อยๆฟังก์ชันก็หน้าตาคล้ายๆเดิม ตอนนี้เราก็จะเริ่มมาดูตัวอย่างโจทย์ทีละข้อ อย่างโจทย์ข้อนี้ก็เป็น วิดีโอ classification ที่เราจะ ดูวิดีโอจนจบก่อน แล้วเราค่อยให้คำตอบว่าวิดีโอวันนี้เนี่ยมันเป็นประเภทไหน เราก็จะใส่เฟรมต่างๆ เข้าไปแทน input แต่ละตัว แบบนี้นะครับสมมติว่าเรามีจำนวนเฟรมอยู่ 10 เฟรมเราก็จะใส่เรียงไปเลยเฟรมที่ 1 เฟรมที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะรอจนโมเดลดูจนเสร็จปุ๊บ ก็จะเอา HT เนี่ย hidden state ตัวสุดท้าย เอาไปทำ prediction เพื่อที่จะให้คำตอบออกมา ก็จะเห็นว่ามี hidden state ก่อนหน้าเนี่ย เราก็จะไม่ดึงอะไรออกมา โดยตรงก็แค่ใช้ในการคำนวณ hidden state ตัวถัดไป เรามาดูสมการ t เท่ากับ 0 ดู แต่ผมก็จะเขียนเป็น a แล้วจะไม่ใส่เป็น hyperbolic tangent เพื่อให้มันไม่ซับซ้อนเกินไป ก็จะเห็นว่า h 0ที่เราคำนวณตรงเนี้ย มันก็คือเอา x 0ใช่ไหมครับลูกศรชี้เข้าไปหา a ก็คือวิ่งผ่าน a ก็ได้เป็นแบบนี้ออกมา t เท่ากับ 1 รับ x 1วิ่งเข้าไป แล้วก็ h 0วิ่งเข้าไป มันก็จะเป็น h 1เท่ากับ a h 0 x 1แล้วก็ t เท่ากับ 2 ก็คล้ายๆกัน ทีนี้พอเราทำจนถึง time step สุดท้าย หรือเฟรมสุดท้ายของวิดีโอเราเนี่ย เราอยากจะให้โมเดลให้คำตอบออกมาแล้ว สิ่งที่เราทำได้เราก็อาจจะมองว่า ht เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่เราพร้อมที่จะเอาไป classify แล้ว เราก็ไปผ่านฟังก์ชันตัวหนึ่ง ในนี้ผมเขียนว่าเป็นฟังก์ชัน b แล้วก็ให้คำตอบ y เป็น prediction ออกมา จากเลคเชอร์ที่แล้วเราก็พอจะถ้ายังจำได้อยู่ สมมติว่าเราอยากจะทำ classification เราก็อาจจะใช้ b เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เป็น fully connected layer ที่มีจำนวน node เท่ากับจำนวน class ที่เราต้องการ แล้วก็เอาไปผ่าน activation function ที่เรียกว่า softmax เพื่อให้ได้ output ออกมาเป็น probability ก็ แทนตัว b ตัวนี้ด้วยสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดโจทย์เราเปลี่ยนเป็น frame by frame video classification ที่เราจะ predict เลยทุกๆ เฟรมว่ามันมีอย่างเช่น action คืออะไรแบบ สมมติว่านักแสดงในนั้นเขาทำ action อะไร เขากำลังนอนเขากำลังเดินอยู่หรือเปล่า สิ่งที่เราจะทำก็จะใส่ input เหมือนเดิม ก็คือใส่แต่ละเฟรมเข้าไปด้านล่าง แล้วพอไปผ่าน RNN model มันก็จะคำนวณ hidden state ออกมา แต่ทีนี้เราอยากได้ output ออกมาจากทุกๆเฟรมด้วย เราก็จะเอา h0 ตัวเนี้ยไป process เอาไปคำนวณ ก็ทำเหมือนเดิมเอาไปผ่าน fully connected layer ที่มีจำนวน node เท่ากับจำนวน class ไปผ่าน softmax function เราก็ทำอย่างเดียวกันกับ h1 ก็จะได้ action ออกมาของเฟรมถัดมา ก็ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ถ้าดูสมการหน้าตาก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ hidden state h0 ก็เอา a แล้วก็ x0 แต่ทีนี้เราจะเพิ่มมาเป็นด้านหลัง ที่เราจะเอา hidden state เนี่ยไปผ่านฟังก์ชันด้วย แล้วก็ให้ output มาเป็น y0 แล้วเราก็ทำในลักษณะเดียวกันกับ time step ต่อมาทำไปเรื่อยจนเราทำครบทุกเฟรม เราก็จะได้คำตอบ classification ของแต่ละเฟรมแล้ว สมมติโจทย์เป็น image captioning ก็คือเราใส่รูปภาพเข้าไป แล้วก็ให้โมเดล output เป็นประโยคออกมาที่อธิบายรูปภาพนี้ ในที่นี้เราก็จะใส่รูปภาพไปที่ตรงนี้ ด้านขวามือเราจะไม่ใส่อะไรเข้าไปเพิ่มโดยตรง โมเดลมันก็จะให้คำ output คำแรกออกมาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็คำนวณ hidden state output คำที่สองคำที่สามแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนมันทำประโยคจบปุ๊บก็เสร็จ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มี input ที่เราใส่แบบเราจะไม่ได้ใส่รูปภาพซ้ำๆๆเข้าไปครับ โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่เรียกว่า machine translation ก็คืออาจจะแปลจากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่งอันนี้เราแปลจากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะใส่คำภาษาไทยเนี่ยเข้าไปเป็น input ใน time step ต่างๆ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะ output ออกมาแต่ละคำเหมือนกัน อย่างเช่นตอนแรกเราใส่แบบนี้เข้าไป แล้วการแบ่งจริงๆแบ่ง input พวกนี้มันไม่ต้องเป็นแต่ละคำก็ได้นะครับ อาจจะเป็นบางคนก็อาจจะใส่เป็นตัวอักษรก็ได้ หรือบางคนก็ใส่เป็นแต่ละประโยคอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเรา train โมเดลยังไงทำแบบนี้ปุ๊บโมเดลก็ output ออกมา เช่น output ตัว I ออกมา output คำว่า like ออกมาคำว่า materials ออกมา แล้วก็แปลไปเรื่อยๆ ก็ด้านหลังก็ไม่ได้ใช้งาน พอมันแปลจบปุ๊บก็จะไม่ได้ใช้ต่อแล้ว แล้วจริงๆ โมเดลแบบนี้มันก็ดูเหมือนจะ work make sense แต่จริงๆ มันมีปัญหาอยู่นิดนึงคือว่า อันนี้เรารับสมมติเราเจอคำว่าฉัน เราให้โมเดลแปลทันทีเลยว่าเป็น I พอมาเจอคำว่าชอบโมเดลมันก็เคยเห็นคำว่าฉันชอบโมเดลก็แปลต่อมาเลยว่า like แล้วก็เห็นคำนี้โมเดลก็แปลต่อเลย แต่ในจริง ๆ ชีวิตจริงหลาย ๆ ภาษาครับ มันไม่ได้เจอคำแรกแล้วแปล มันไม่ได้ตรงกันในสองภาษา มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเรารออ่านภาษานี้ให้จบก่อน input sequence ให้ครบก่อน แล้วเราค่อยแปลมันออกมา เช่นแบบนี้ครับ ตอนแรก ๆ เราก็จะให้โมเดลบอกว่าไม่ต้อง output อะไรเลย จนกว่าจะเจอครบทั้งประโยค เราค่อยเริ่มปล่อยคำแรกออกมา ทีนี้คำว่า I ก็จะมาโผล่ตรงนี้แทน สำหรับโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่เรียกว่า character level language model sampling เราก็จะใส่ input เป็นตัวอักษรหนึ่งตัวให้โมเดลเข้าไป โมเดลมีหน้าที่ output ตัวอักษรออกมาเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ ในที่นี้ผมก็จะใส่เป็น input character เข้าไปตรงนี้ที่เดียว โมเดลก็จะค่อยๆ output ออกมาทีละตัวอักษรเรียงไปเรื่อยๆ อย่างเช่น ผมสอนโมเดลให้เขียนประโยคเมื่อกี้ ผมใส่ h เข้าไป ผมก็อยากให้โมเดล output คำว่า hello ออกมา มันก็ควรจะ output e ออกมา เสร็จแล้วก็ output l output l แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่มี เราก็ไม่ได้ใส่ h เข้าไปซ้ำแหละ ผมขอลงรายละเอียดเพิ่มเติมกับโจทย์ข้อเมื่อกี้นิดนึง แต่จะใช้ตัวอย่างที่อาจจะไม่ซับซ้อนเท่า ก็คือว่าผมจะสมมุติว่าในภาษาอังกฤษที่ผมดูอยู่เนี่ยมันมีตัวอักษรแค่ 4 ตัวก็คือ H E L O เพื่อให้ผมสามารถวาด รูปนี้ได้ เริ่มต้นเราใส่ input character เป็นตัว h เราต้องเขียนเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ใช่ไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเวกเตอร์ตัวหนึ่ง อย่างในที่นี้ใช้เวกเตอร์ที่เรียกว่า เป็น one hot encoding ตัว h ก็คือมีค่า 1 ที่ตำแหน่งที่เราบอกว่าเป็น h แล้วก็เป็น 0 0 0 ถ้าเราอยากได้ตัว e เราก็จะใช้เป็น 0 1 0 0 อยากได้ตัว l ก็เป็น 0 0 1 0 อยากได้ตัว o ก็เป็น 0 0 0 1 พอเราได้เวกเตอร์ตัวนี้ปุ๊บ เราก็จะไปผ่านฟังก์ชัน a ของเรา เพื่อคำนวณ hidden state ออกมา h0 สมมติว่าเราคำนวณมาแล้วได้หน้าตาเวกเตอร์เป็นแบบนี้ เราอยากจะให้โมเดล output ตัวอักษรออกมาเลย เราก็เอาไปผ่าน fully connected layer ในที่นี้เรามี 4 node เพราะเรามี 4 คลาสใช่ไหมครับ เราจะให้โมเดลตอบว่า H หรือ E หรือ L หรือ O มันก็จะมี 4 คลาส มันก็จะได้ตัวเลขมาเป็นแบบนี้ แต่เราบอกว่าเราอยากให้มันอยู่ในรูปของ probability ด้วย วิธีหนึ่งก็คือใช้ softmax เป็น softmax function ทับไปบนนี้ ก็จะได้ด้านบนนี้ออกมา ทีนี้ด้านบนเราก็มาดูว่า ตำแหน่งข้างบนเนี่ยเราให้เป็นตัว H ตำแหน่งที่ 2 เป็น E เป็น L เป็น O ในที่นี้จะเห็นว่าโมเดลมันตอบว่า O ด้วย probability มากที่สุด ก็แต่จริงๆ ในเฉลยของเรามันเป็นตัว E ก็อันนี้แสดงว่าโมเดลยังตอบไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการ ก็จะถูกนำไปคำนวณใน loss function ก็ถือว่าเรา classify ผิดใช่ไหมครับ แทนที่จะตอบว่าเป็น class E เราตอบว่าเป็น class O มันก็จะถูกเอามาแก้ weight ที่อยู่ใน A ใน B เหล่านี้แหละ มา time step ต่อมา เราจะเอาเฉลยเนี่ยมาใส่เป็น input บอกว่า เริ่มต้นที่ตัว E นะ ถ้าเป็นตัว E เป็นแบบ one hot encoding เหมือนเดิม ก็จะเป็น 0 1 0 0 เอาไปผ่าน hidden state เอาไปคำนวณผ่าน A ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เราจะรับตัวเก่ามาด้วย h0 แล้วก็รับ input นี้เข้าไป ก็เลยมีสมการแบบนี้ คำนวณออกมาได้เป็น เวกเตอร์แบบนี้ที่มี 3 ตัว แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาไปผ่าน fully connected layer ที่มี 4 node แล้วก็ไปผ่าน softmax function ด้านบน ในที่นี้ก็จะเห็นว่าโมเดลตอบว่า O ก็คือตอบว่า O ด้วย probability สูงที่สุดเมื่อเทียบกับอีก 3 คลาส ก็ยังเห็นว่าโมเดลก็ยังตอบได้ไม่ตรงกับที่เราต้องการ ก็จะถูกนำไปคำนวณใน loss function อีก แล้วก็จะทำซ้ำๆไปกับทุกๆ time step ตรงนี้เขาก็เขียนเอาไว้ว่าเป็นมี weight อะไรบ้างอยู่ในโมเดลของเรา ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะ train ครับ ถ้าเกิดเราพยายามจะแปลประโยค หรือพยายามทำโจทย์เมื่อกี้แต่ยาวๆเข้ามันก็จะได้หน้าตา recurrent neural network เป็นแบบนี้ ทุกๆ ครั้งที่โมเดลตอบออกมาเนี่ย มันก็จะมีเราก็สามารถคำนวณ loss function ได้ ว่ามันตอบตรงกับเฉลยไหม time step ต่อมาก็ดูว่าตรงไหมทำไปเรื่อยๆจนครบ ก็ดูว่ามันตรงไหม ก็จะเห็นว่า loss function เกิดจากการที่เอาทุก time step มารวมกัน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะอัปเดต weight ที่อยู่ในโมเดลเนี่ย สิ่งที่เราจะทำก็เหมือนคราวที่แล้วเลย เราใช้ back propagation เพื่อคำนวณ gradient แล้วก็เอา gradient ไปทำ gradient descent ใช่ไหมครับ ในที่นี้ถ้าเกิดเราอยากจะเอาประโยค สมมุติว่าตัวสุดท้ายตอบผิด เราก็จะให้มันทำ back propagation วิ่งย้อนกลับมา ไปคำนวณ weight ต่างๆ ที่อยู่ในโมเดล เนื่องจากการทำ back propagation มันขึ้นอยู่กับการทำ chain rule chain rule เราก็จะใช้ partial derivative มาคูณกัน ในที่นี้ก็จะเห็นว่ามันก็คูณกันไปเรื่อยๆจำนวน partial derivative ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะเจอปัญหาที่เราคุยกันคราวที่แล้วว่ามันมี vanishing gradient แล้วก็ปัญหา exploding gradient เราก็ลองดูแบบละเอียดมากขึ้น แต่ผมจะใช้ตัวอย่างที่มีสมมติมีแค่ 4 time step สมมติว่าผมอยากจะอัปเดต weight wx โดยใช้ SGD เริ่มต้นเราก็ต้องมี loss function พอได้ loss function เราคำนวณ gradient ใช่ไหมครับ แล้วพอเราได้ gradient เราอยากจะอัปเดต weight ก็ใช้ weight ตัวใหม่เท่ากับ weight ตัวเก่า เดินไปในทิศทางตรงกันข้ามของ gradient ก็คือลบ gradient แล้วเราก็จะดูว่าเราจะเดินมากน้อยแค่ไหนก็คือขึ้นอยู่กับ alpha หรือ step size ของเรา ความยากของนี้ก็คือว่าเราคำนวณ gradient เนี่ยคำนวณยังไง ถ้าเราคำนวณ gradient ได้ปุ๊บ สมการนี้มันก็ง่ายแหละ ก็แค่เอามาลบกัน การคำนวณ gradient ครับ ก็คือคำนวณ gradient ของ loss function แต่ loss function มันเป็น L0 บวก L1 บวก L2 บวก L3 เนื่องจาก gradient มันเป็น linear เราก็สามารถกระจาย gradient เข้าไปได้ ก็คือคำนวณแต่ละ gradient ของ L0 แยกกับ gradient L1 L2 L3 ได้ ก็เลยลองมาดูที่ gradient แต่ละตัว gradient ของ L0 ทำยังไง แล้วก็จะวิ่งใช้ chain rule ใช่ไหมครับทำเป็น partial derivative มา หรือถ้าดูเป็นในรูป ก็จะเห็นว่ามันก็จะวิ่งจาก L0 ไปหา weight ที่เราต้องการจะอัปเดต ในที่นี้เป็น wx มันก็จะวิ่งผ่านมา ก็จะเป็น dl0 dy0 dy0 dh0 dh0 dwx นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะทำก็จะคูณกันแบบนี้ พอมาดู L1 หา gradient ของมัน เราก็จะวิ่งไปหา wx ซึ่งในนี้ไม่มีสองทาง ทางแรกก็คือวิ่งลงมาตรงๆ ก็จะพบว่ามี wx อยู่ตรงนี้ ทางที่สองก็จะวิ่งไกลกว่าเดิมนิดนึงคือลงมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาที่สีเขียว เราจะไม่วิ่งไปด้านหน้านะครับ เพราะว่าเราจะวิ่งย้อนลูกศรอย่างเดียว พอมาดู L2 ใช้ chain rule เหมือนเดิม ก็จะได้มา 3 เทอม ลงมาแบบนี้ทิศทางที่ 1 วิ่งจะมาหา wx เทอมที่ 2 ก็วิ่งไปตรงนี้ เทอมที่ 3 ก็จะมาตรงนี้สำหรับตัวสุดท้ายคำนวณ L3 ใช้ chain rule อันนี้วิ่งมาตรงๆ อันที่ 2 วิ่งไป time step ตรงนี้ อันที่ 3 แล้วก็อันที่ 4 อย่างในที่นี้ถ้าเรามาลองนับดูจำนวนเทอมเฉพาะในวงเล็บตรงนี้ครับ ก็จะมีอันนี้มี1เทอม อันนี้มี 2 อันนี้มี 3 มี 4 มาคูณข้างหน้าอีก2เทอมใช่ไหมครับ รวมกันก็สมมติว่าตัวด้านหลังเนี่ย4เทอมมาบวก2เข้าไปเป็น6เทอม ก็จะเห็นว่ามันเริ่มมี partial derivative มันคูณกัน 6 ที ถ้าเกิดว่า partial derivative แต่ละตัวเนี่ยมันน้อยมากๆ มีค่าแบบใกล้ๆศูนย์อย่างเงี้ย หรือมีค่าน้อยกว่า1เนี่ย เราคูณไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่ง มันก็จะน้อยมากๆใช่ไหมครับ ก็ทำให้ gradient สุดท้ายมัน ตรงนี้คูณกันมันอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ หรือใกล้น้อยมากๆ แล้วพอ gradient มันน้อยก็แปลว่าอัปเดต weight weight มันก็ไม่ยอมอัปเดตเยอะ เพราะ weight มันขึ้นอยู่กับ gradient หรือถ้าเกิดว่า partial derivative แต่ละตัวมีค่าเยอะ คูณกันไปเรื่อยๆ มันก็เยอะ พอค่ามันเยอะมากๆ เราเอาไปใช้ในการอัปเดต weight weight มันก็จะเปลี่ยนเยอะเกินไป มันก็ไม่ stable ครับ นี่ก็เป็นปัญหา vanishing exploding gradient ในการแก้ปัญหา exploding gradient จริงๆ มันก็พอจะ hack ได้อยู่ ก็เราทำ gradient clipping ก็คือถ้าค่า gradient มันสูงเกินไป เราก็แค่ตัดมันให้มันไม่สูง แต่ vanishing gradient เนี่ยมันแก้ยากกว่า โมเดลหนึ่งที่คนใช้ในการแก้ปัญหา vanishing gradient เนี่ยก็คือโมเดลที่เรียกว่า LSTM ด้านบนเป็นภาพของ RNN ปกติใช่ไหมครับ สมการคือ tan h แล้วก็มี wx wh ในที่นี้มันก็จะมีเวอร์ชันนี้ที่เติม bias เข้าไป ถ้าเรามาดูรูปก็จะอันนี้คือฟังก์ชัน a เป็นก้อนสีเขียวๆนะครับ ก็รับ input เข้ามาเป็น x แล้วก็ h ก่อนหน้า เอามาคูณด้วย weight เอามาบวกกัน แล้วก็ผ่าน tan h ก็จะได้ hidden state ออกมา แล้วก็ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรามาดู LSTM สิ่งที่เขาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนคอนเซปต์โดยรวมมันเหมือนเดิมใช่ไหมมี x มี a มี h แต่มันก็จะทำข้างในเนี่ยให้มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีฟังก์ชันต่างๆ เกิดขึ้น โดยที่สมการอยู่ด้านขวามือ ก็จะมีcomponent ที่เรียกว่าเป็น gate GATE เป็น gate แต่ละ gate ก็จะบอกว่ามี forget gate input gate มี output gate อะไรพวกนี้ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้วันนี้ผมจะไม่ลงลึกลงไป เหตุผลก็ด้วยความที่มันค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโมเดลประเภทนี้ ตอนนี้มีคู่แข่งที่เหมือนคนจะเริ่มเอามาใช้แทนพวกนี้หมดแล้ว ก็เลยจะเล่าให้ฟังเป็นเหมือนเป็นพิธีเฉยๆ ก็เผื่อไปเจอก็จะได้ไม่งงมาก LSTM ก็คือยังถือว่าดังอยู่ แต่คนเริ่มใช้น้อยลง เมื่อเทียบกับโมเดลหลังๆ ที่เป็นพวก attention mechanism ครับ แล้วก็ในมุมของ LSTM เองมันก็มีหลายเวอร์ชันแบบเขาก็เติมนู่นเติมนี่เข้าไป สมการก็จะมีหน้าตาเปลี่ยนไป แต่ก็คอนเซปต์ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็มี GRU Gated Recurrent Unit ที่ ก็คล้ายๆกัน ก็จะมี update gate มี reset gate อะไรพวกนี้ แต่คอนเซปต์ก็เหมือนเดิม อันนี้ให้ดูผลที่คนเขาเอา RNN ไป ลอง train ดู อย่างตอนแรกคือสมมติให้โมเดล output พวก character เรียงๆกันออกมาเนี่ย พอเราเพิ่ง train ใหม่ๆ โมเดลก็ output อะไรที่ดูไม่ค่อย make sense ออกมา ไม่อาจจะยังอ่านไม่รู้เรื่อง พอเรา train ไปมากขึ้น มันก็จะเริ่มมีคำที่ดูอาจจะคล้ายๆภาษาอังกฤษมากขึ้นอย่างในที่นี้ มีคำว่า here ออกมา แล้วก็มี quotation เริ่มโมเดลเริ่มรู้จักอะไรพวกนี้ train ไปอีกเริ่มเป็นคำที่พอจะเข้าใจได้แหละ แต่ก็ยังมีแบบเขียนผิดเขียนถูกบ้าง train ต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มเห็นประโยคที่ชัดเจนขึ้น หรือว่าจะลองให้โมเดลลอง output อะไรที่มันออกมาเป็น theorem ทางคณิตศาสตร์ดูก็ได้ อย่างโมเดลก็ในที่นี้ก็รู้จักที่จะใช้คำว่า lemma รู้จักที่จะ นับแบบ 0.1 0.2 0.3 หรือใส่พวกแบบ mathematical notation หรือใส่ diagram ประกอบด้วย มันก็จะมีคำที่มันเป็นคำที่เฉพาะของทางคณิตศาสตร์ก็โผล่มาในนี้เยอะเหมือนกัน คือมันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบมีใส่ question mark กับงงๆเรื่อง reference อยู่ มี diagram ที่ดูจะไม่สมบูรณ์ แต่แค่นี้ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากแล้ว หรือเอาโมเดล RNN ไปลองให้ generate ภาษา C ออกมา โมเดลก็ generate ออกมาได้ แล้วก็โมเดลก็รู้จักว่ามันมีการใส่คอมเมนต์ด้วยนะ โมเดลก็ใส่ได้